ปริมาณไวรัสเนี่ย มีจำนวนเยอะมากเป็นพันๆล้านล้านตัวก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่สูง สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ อยากขอบคุณพระเจ้าสำหรับการรักษาโรคและการจัดเตรียมของพระเจ้า หลังจากที่ตาลเรียนจบเนี่ยตาลก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาทำงานที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ซึ่งทางบริษัทเนี่ยได้ มีการตรวจสุขภาพประจำปีให้กับพนักงาน ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วตาลเองก็ไม่รู้จะตรวจอะไรเพิ่มดี เพราะว่า ดูจากภายนอกเราก็ดูร่างกายเราแข็งแรงดี แต่พระเจ้าเนี่ยได้นำให้ตาเนี่ยได้คุยกับพี่ที่ออฟฟิศคนหนึ่ง เขาก็ได้พูดกับตาลว่าเนี่ยลองตรวจไวรัสตับอักเสบบีดูก็ดีนะ เพราะว่าคนสมัยเนี้ยเป็นกันเยอะ ตาลก็เลยตัดสินใจลองที่จะตรวจดู หลังจากนั้นผลตรวจออกมาเนี่ยปรากฏว่าตาเนี่ยตรวจพบเชื้อไวรัสตับอักเสบบี ค่าตับของตาเนี่ยสูงเกินปกติ พอรู้ผลตอนแรกเนี่ยตาก็รู้สึกตกใจมาก เพราะว่าโรคที่เราไม่รู้จักและโรคที่เราไม่คิดว่าเราจะเป็นเนี่ยเรากลับเป็น แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเนี่ยได้นำให้ตาเนี่ย ได้มาตรวจและได้รู้ว่าตาเนี่ย ป่วยเป็นอะไร เพื่อที่จะหาทางรักษาและดูแลตัวเองทัน เพราะว่า ตับอักเสบนี้ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานเนี่ยก็จะกลายเป็นมะเร็งตับในที่สุด หลังจากนั้นตาก็มีโอกาสได้ปรึกษากับพี่น้องหลายๆคนดูว่า จะไปรักษาที่โรงพยาบาลไหนดี ตาก็ได้อธิษฐานกับพระเจ้า ขอพระเจ้าเนี่ยนำให้ตาเนี่ยจะได้โรงพยาบาลที่ดี แล้วมีหมอที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการรักษาโรคตับนี้ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการรักษาเนี่ยจะไม่แพงมาก เพราะว่าค่าใช้จ่ายในการรักษาแล้วก็ค่ายาต่างๆเนี่ยค่อนข้างสูง แม่ของตาเนี่ยก็ได้เปิดร้านขายอาหารอยู่ที่บ้าน ที่ร้านก็จะเปิดโทรทัศน์ไว้ให้ลูกค้าดู แต่ว่าตัวท่านเองเนี่ยไม่ค่อยได้ดู เพราะว่ายุ่งกับงานในร้านแล้วก็ขายของ แต่วันนั้นเนี่ย พระเจ้าเนี่ยได้นำให้แม่ของตาเนี่ยได้ยินโฆษณาประชาสัมพันธ์จากรายการโทรทัศน์ช่องหนึ่งว่า เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติขององค์ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ในวันที่ 4 กรกฎาคม ปี 2553 ทางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนี่ยได้จัดโครงการเฝ้าระวังและคัดกรองมะเร็งเซลล์ตับในผู้ป่วยที่เป็นไวรัสตับอักเสบบี คุณแม่ได้ยินดังนั้นก็เลยได้โทรมาเล่าให้ข้าพเจ้าฟัง และตาเนี่ย ก็ได้ไปสมัครเข้าโครงการนี้ แต่ว่าโครงการนี้มีข้อกำหนดก็คือ จะต้องมีประวัติตรวจพบเชื้อไวรัสตับอักเสบบี และที่สำคัญเนี่ยต้องยังไม่เคยรับการรักษาที่ไหนมาก่อนเลย ผลออกมาก็คือทางโรงพยาบาลเนี่ยได้รับตาลเข้าเป็นคนไข้ของโครงการ โดยที่ทางโรงพยาบาลเนี่ยจะดูแลตาลจนกว่า ตาลจะอาการตาลจะหาย โดยที่ตาลเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลย นับเป็นพระคุณของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงประทานให้กับตาล เพราะว่าหลายแสนคนเลยที่สมัครเข้าโครงการนี้ แต่ว่าทางโครงการเนี่ยได้รับแค่ไม่กี่พันคน คุณหมอได้บอกตาลว่าผลตรวจออกมาก็คือปริมาณไวรัสเนี่ย มีจำนวนเยอะมากเป็นพันๆล้านล้านตัวก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่สูงและค่าตับของตาลเนี่ยสูงผิดปกติสาเหตุที่ตับตาลอักเสบเนี่ยสืบเนื่องมาจากตาลเป็นไมเกรนก็คือต้องกินยามาเป็นระยะเวลานานหลายปีตัวยานี้มีผลต่อตับเป็นอย่างมากคุณหมอก็เลยสั่งให้ตาลงดยานี้โดยเด็ดขาดเพื่อที่ตับค่าตับเนี่ยจะไม่สูงขึ้น หมอก็ได้นัดตาลไปตรวจเป็นครั้งที่2ผลปรากฏออกมาว่า จำนวนไวรัสจากตอนแรกที่มีอยู่ประมาณพันล้านล้านตัวตอนนี้ลดลงมาเหลือประมาณ10,000กว่าตัวค่าตับของตาลเนี่ยก็ค่อยๆลดลงมาอย่างอัศจรรย์เพราะพระเจ้าเนี่ยได้ทรงรักษา อาการปวดไมเกรนของตาลทำให้ตลอดระยะเวลาที่ตาลรักษาตับอักเสบนี้ตาลไม่ต้องกินยาไมเกรนอีกเลยทำให้ค่าตับของตาลเนี่ยค่อยๆลดลงมาเกือบเป็นปกติหลังจากนั้นตาลก็ได้ ไปพบแพทย์แล้วก็ทานยาทุกครั้งไม่เคยขาดผลตรวจล่าสุดเมื่อวันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมาหมอได้บอกกับตาลว่าผลตรวจ ของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากตรวจไม่พบเชื้อแล้วปริมาณไวรัสเนี่ยน้อยกว่า 20 ตัวถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยมมาก ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเนี่ยไม่เคยมาสายเลยในชีวิตของตาลตาลรู้ว่า ไม่ใช่เหตุบังเอิญเลยที่ตาเนี่ยได้ มาตรวจและได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยป่วยเป็นโรคอะไรและไม่ใช่เหตุบังเอิญเลยที่ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์เนี่ยท่านได้เปิดโครงการโรคไวรัสตับอักเสบบีซึ่งตรงกับที่ตาลเป็นอยู่พอดี ตารู้ว่าทั้งหมดนี้ที่ตาได้รับเนี่ยเป็นการจัดเตรียมของพระเจ้าตารู้ว่าพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งตาเลยและแผนการของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของตานั้นทรงยิ่งใหญ่ ดังพระวจนะที่พระเจ้าได้กล่าวไว้ใน1โครินธ์บทที่2ข้อ9ว่า สิ่งที่ตามองไม่เห็นหูไม่ได้ยินและสิ่งที่มนุษย์คิดไม่ถึงคือสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนที่รักพระองค์ ตาลอยากหนุนใจ แขกผู้มีเกียรติที่ได้มาเยี่ยมคริสตจักรครั้งนี้เป็นครั้งแรกว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่และพระเจ้ายังทรงพระชนอยู่ เพียงแค่ท่านเปิดใจต้อนรับพระองค์เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของท่าน ท่านก็จะได้เห็นถึงการช่วยเหลือเห็นถึงพระพรและสิ่งดีมากมายที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้กับชีวิตของท่านเหมือนดังที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดีให้กับชีวิตของข้าพเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะ